อ้าวสวัสดีสบายดีเพื่อนๆทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนมื้อนี้เขาก็จะเข้ามาหามังคุดอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องวันนี้จะเข้ามาอีกแปลงหนึ่งเนาะแปลงที่เราไม่ได้ตัดหญ้าเลยไปไปตามกันเลยว่าวันนี้แม่น้องไอติมจะได้มังคุดกี่กิโลไปเลย พญาหนวดก็ให้น้ำอยู่นะแต่เราจะเอามังคุดกลางสายน้ำอยู่หัวสปริงเกอร์นี่แหละเราได้แล้วหนึ่งลูกเราเข้ามาเนาะแบบนี้เราจะขึ้นไปดูข้างบนว่ามันจะได้กี่ลูกไปเพื่อนๆเดี๋ยวตามแม่น้องไอติมขึ้นไปเลย เราก็มาเจอนี่ต่ำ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 ก็คือม่วงแล้วเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นเนาะนี่ม่วงแล้วเนี่ยแล้วอยู่ข้างหลังพญาหนวดก็มีหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปตามเอาตอนนี้เราขึ้นไปดูข้างบนก่อนหนึ่งต้นนี้ก่อนนะไปเลยเพื่อนๆไป เราไม่ต้องใช้บันไดนะ เราไม่ต้องใช้ ตัดแมนเราปีนแบบสดๆเลยนะเพื่อนๆ ตกลงไปก็ไม่ต้องกลัวว่าจะจะตายเจ็บเฉยๆ อ่าเพราะว่างามันเยอะพี่น้อง ไปเลยมาขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนๆวันนี้เราก็มาดูกิ่งเนาะเพื่อนๆมันมายากจริงๆเลยนะ เอาไหมน้องไอติมจะไต่มากิ่งนี้นะ ก็ เราต้อง save ให้ดีก่อนนะเพื่อนๆส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเราต้อง save ลงมา เอานี่ถ้าเราไม่นำไม่ได้ลงไปแล้วหนึ่งลูก อันนี้ก็ได้แต่ว่านี่ กิ่งนี้มันจะมีหลายลูก โอ้ย นู่นคุณน้องเอ้ยกว่าเชื่อมันนะ บ่ถึงบ่ถึง ถ้าบ่ถึงก็บ่ต้องเอาเพราะว่าอะไรเราไปสอยเอาข้างล่าง หมดแล้วกิ่งเนี้ย เราเข้ามาดูเนาะ ดูก่อนนี่ลูกนี้ก็ได้หนึ่งลูกเพื่อนๆ ตอนนี้จะขึ้นสีอย่างเงี้ย ขึ้นสีขึ้นลายเนาะ เขาเรียกลายเรียกอะไรไม่รู้แหละ พูดมั่วไม่น้องไอติมอ่ะ โอ๊บ ก็ ขึ้นขึ้นต้นมังคุดนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ได้กี่ลูกได้สองสามลูกเพื่อนๆ ไปมันจะลงไปต้นใหม่ ตอนนี้เราก็จะลงแล้วเพื่อนๆเลย ลงก็โหลงหน่อยนึงถ้าว่าเรากระโดดลงเลยเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องรักษาหมดลูกด้วย อันนี้เราก็จะเอามาเท โอ้ ได้เกือบสองตะกร้าเลยนะนี่เพื่อนๆเนี่ย วันนี้เราจะได้ค่ากับข้าวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อไปเนาะ ว่าวันนี้ออกไปขายแล้วจะได้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้เพื่อนๆด้วยนะวันเนี้ย เดือนเมษาวันที่สิบนะเพื่อน ว่าราคาจะเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยตามดูกันเนาะตอนนั้น ตอนนี้แม่น้องไอติมก็ยังจะไปหาอยู่เท่านี้ยังไม่พอ เราก็ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ได้ประมาณนี้เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็รอเอาไปขาย ที่เขารับซื้อเนาะ แม่น้องไอติมก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่อาบก็ไม่ใช่สภาพไปหรอกเพื่อนๆอาบน้ำแล้วก็เตรียมไปขายมังคุดละ วันนี้จะได้ราคาเท่าไหร่ วันนี้วันที่สิบเมษายนรอดูนะ ได้ประมาณนี้ ผิวพรรณก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆปีนี้ ไม่ค่อยสวยนะ อืม เราค่อยไปลุ้นราคากันอีกรอบนึงวันนี้เนาะ ตอนนี้เรากำลัง ขายนะคะ ข้างทาง
มันอยู่ในที่ร่มไหมครับเนี่ย
ไม่ร่มไม่ร่มกลางแจ้งก็มี แต่ใบมันหนา
อ่าใช่มันนั่นแหละครับมังคุดเนี่ยมันจะฉีดยามันจะฉีด
ลงใบนะไม่ลงลูก
ฉีดไม่ถึงนะครับ